ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ <laughs>
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์วิชาศิลปะ เรื่องหลักการจัดขนาดสัดส่วนความสมดุลในการสร้างงานทัศนศิลป์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย ในกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย จะวาดภาพเล็กนิดเดียว ไม่เต็มภาพนะครับ ไม่ใช่ไม่เต็มภาพสิ ไม่เต็มกระดาษ คุณจะบอกว่าเวลานักเรียนจัดภาพเนี่ย อย่างเอาภาพนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เห็นไหมว่ามันมีคนที่เป็นจุดเด่น มีจุดรองคือโคมไฟ มีองค์ประกอบของกระดาษ ปากกา หมึก แว่นขยาย หนังสือ เนี่ยคือการจัดองค์ประกอบที่ดีนะครับ ก็คือมีจุด เด่น จุดรอง แล้วก็จุดด้อย เพื่อให้ภาพเนี่ยมันมี เนื้อหาและความหมายมากขึ้น อย่างเช่นภาพนี้เห็นไหม รถขายของ จุดเด่นก็คือรถขายของ จุดรองก็คือคนขาย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เติมเข้ามา ให้ภาพรถขายของเนี่ย มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างเช่นภาพนี้เห็นไหม คนหญิงสาวเนี่ยกำลังวาดรูปเนาะ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยวัดขนาด ภาพอยู่ เห็นไหมว่ามันมีทั้งองค์ประกอบหลักรองแล้วก็ด้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพให้มีขนาดกลางไม่ใช่สิ ขนาดใหญ่กลางเล็ก เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูมีมิตินะครับ ดูสมจริงมากขึ้น อย่างเช่นภาพนี้คน สะพายเบสเห็นไหม ถ้าคนสะพายเบสเฉยๆก็ปกติ แต่นี่มีการเอาแก้วน้ำมาถือ เพื่อให้คนเนี่ยแบบมีชีวิตมากขึ้นนะครับ นี่ภาพนี้เห็นไหม คนตัวอะไรไม่รู้กำลังทำงานระบายสีอยู่เห็นไหม จุดเด่นของภาพนี้ที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ไอ้พวกอุปกรณ์ที่เขากำลังระบายเนี่ยไอ้พวกหัวปลากระต่ายที่ตัวอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนตัวรองก็คือไอ้ตัวเล็กๆที่คอยระบายสีเนี่ยเห็นไหม มันมีเรื่องราวในภาพวาดนั้นเห็นไหมอย่างเช่นภาพนี้ คนในกล่อง จุดเด่นก็คือคน จุดรองก็คือพวกต้นไม้หรือคนตัวเล็กๆที่กวาดพื้นอยู่นี่เป็นจุดรองเนี่ยอันนี้คือจุดเด่น อยู่ในสี่เหลี่ยม เห็นอย่างภาพนี้ ถ้าให้ครูดูนะครับ จุดเด่นก็คือ นี่ไอหัวโตนี่เหมือนน่าจะเป็นหัวหน้าเนาะแล้วก็มีลูกน้องที่รายล้อมอยู่ที่โต๊ะ โอ้โหอย่างภาพนี้ เห็นชัดเลยจุดเด่นก็คือแมวที่ปล่อยแสงเห็นไหม ถ้าแมวไม่ปล่อยแสงเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าแมวตัวเนี้ย มันกลืนไปกับ background แต่พอมีแสงออกมาจากปากปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรวิ่งเส้นเนี่ยมัน ได้เห็นว่าแมวเนี่ยมันปล่อยพลังมันวิ่งออกมาของเส้นเนี่ย เห็นไหม มันเลยดูแมวเป็นจุดเด่นและจุดรองก็คือพวกที่อยู่ข้างหลังองค์ประกอบต่างๆพวกนี้ อันนี้เห็นง่ายสุดเลยนะครับ สมมติแผ่นสีขาวนี่คือสมุดวาดเขียนนักเรียน นักเรียนมักจะวาดรูปส้มสมมติให้ครูวาดรูปส้มเนาะวาดรูปส้มอยู่แค่นี้ กระจึงหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ครูจะรู้สึกแบบนี้เลยนะครับเวลาตรวจงานเนี่ยแบบทำไมวาดให้มันใหญ่กระดาษก็เบลเลอร์ มาเทิมขนาดนี้ นี่ต้องแบบนี้นะครับจัดให้มันเต็มแผ่น คือหลักการจัดสัดส่วนกันขนาดกระดาษกับรูปเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันด้วยเนาะไม่ใช่เล็กแบบนี้บ่เอาเด้อ แบบนี้ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้เลยมีใหญ่กลางแล้วก็เล็กไล่ระดับลงมาเพื่อความสวยงามนะครับ อย่างนี้ไม่เอานะครับอย่างนี้โอ้โหมันเล็กไปนะครับนักเรียนจะต้องฝึกวาดให้มันใหญ่หน่อย ทีนี้มาถึงการบ้านประจำสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับใครวาดภาพเล็กๆมาเดี๋ยวจะหักคะแนนแล้วนะครับ สัปดาห์นี้จะให้วาดภาพผลไม้โดยจัดเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับโดยมีผลไม้ที่หลากหลายแล้วก็ระบายสีด้วยนะครับ
Nope.
นี่ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ น้อยชิ้นน้อยผลไม้ก็ได้แต่ให้มันเต็มกระดาษ เต็มองค์ประกอบของภาพ เห็นไหมส้มลูกเดียวก็ได้ แต่ว่าให้มันใหญ่เลยมีส้มลูกใหญ่แล้วก็ส้มผ่าครึ่งดอกไม้ใบไม้เติมให้มันสวยงาม ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนขนาดนี้นะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ระบายสีด้วยนะครับ จบสำหรับการเรียนการสอนศิลปะป.6 ประจำสัปดาห์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ พยายามไม่ออกจากบ้านนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> Nope.